สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY คลิปนี้นี่จะมาล้างเครื่องซักผ้ากันแบบง่ายๆ จะได้ทำกันได้ทุกคนนะครับนี่และยังมีเคล็ดลับนะ ป้องกันกลิ่นอับในเครื่องซักผ้ากันด้วยนะครับผมนะนี่เครื่องมือเตรียมกันแล้วนะ ไปลงมือนี่ล้างเครื่องซักผ้ากันนะครับ มาลงมือนี่นะล้างเครื่องซักผ้ากันนะครับผมอ่านี่ผมจะถอดอ่า อ่าใบปั่นตรงนี้นะครับผมนะนี่นะ ส่วนถังนะผมจะไม่ถอดนะครับผมนะเพราะว่าการถอดถังนะครับทั้งหมดนี้นะนี่ถังในถังนอกนะเออมันจะต้องถอดฝาครอบกันก่อนนะครับนะอ่าเพราะว่าฝาครอบนี่นะเนี่ย เขาจะมีบอร์ดนะ ควบคุมนี่การทำงานของเครื่องซักผ้านะมันเป็นอะไรนะที่ยุ่งยากนะเพราะว่าเขามีต่อสายไฟกันหลายจุดนะครับผมนะ อ่าแล้วก็จะมีการต่อสายน้ำกันนะ จะเป็นอะไรนี่ที่ทำกันยากมากนะก็ คลิปนี้จะ ทำความสะอาดนะล้างเครื่องซักผ้ากันง่ายๆกันดีกว่านะจะได้ทำกันได้ทุกคน มาถอดใบปั่นกันก่อนนะครับผมนะนี่ตรงกลางนี่เขาจะมีฝาปิดไว้นะครับผมนี่นะ อ่าใช้ไขควงปากแบนนะครับนี่นะ อ่าเนี่ยมันจะมีมุมแงะอยู่นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะแงะออกมาแล้วนะครับผมนะ อ่า อ่าตรงกลางนั่นเนี่ยเขาจะมีน็อตอยู่นะครับผมนะนี่ก็ต้องใช้นี่นะประแจบล็อกนะ นะครับผมน็อตตัวนี้เบอร์สิบนะครับผมนะแต่ละยี่ห้อก็ ขนาดอาจจะไม่เท่ากันนะก็เลือกขนาดให้เท่ากัน นะครับนะ อ่าเดี๋ยวหมุนออกเลยนะนี่ต้องจับไว้นะครับผมไม่จับมันจะหมุนตามนะครับผมนะอ่าโอเคนะออกแล้วนะครับผม ถอดน็อตตรงกลางออกแล้วนะนี่นะเดี๋ยว นี่นะจับให้ถนัดเลยนะ ค่อยๆยกนะยกไม่ยากนะแค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า นี่ครับผมนะนี่นะ ก็อันนี้ก็จะไม่ ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับผมนี่ก็ ผมก็มีการถอด ล้างทำความสะอาดกันเรื่อยๆนะครับผมนะเดี๋ยวไปฉีดน้ำนี่ทำความสะอาดกันนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะเนี่ยควรถอดล้างกันเป็นประจำเลยนะครับนี่นะนะเขาจะมีมี กดลงไปนิดนึงนะนี่อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ตัวกรองนี่เศษผงนะครับผมนี่นะเดี๋ยวก็ต้องไปฉีดล้างทำความสะอาดนะนี่ อันนี้ก็คือเขาจะกรองอยู่ตรงนี้นะเออเศษผงตรงอื่นเขาจะไม่ค่อยไปโอเคเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดตรงนี้กันด้วยนะครับ ฉีดน้ำนะทำความสะอาดนี่นะใบปั่นกันก่อนเลยนะนี่ด้วยหัวฉีดน้ำนี่ต่อสายยางต่อปั๊มมาด้วยนะครับนี่นะ จะได้แรงๆนะครับนะ นี่นะนี่โอ้โหนะอันนี้ก็เรียกว่ากรองเศษ ผงนะครับผมนะ โอเคนะครับ <laughs> เศษผงเยอะมากนะครับนี่นะ อ่าอย่างนี้ต้อง ฉีดสวนออกไปเลยนะครับผมนะนี่นะ โอ้โหมาเยอะจัง โอเคฉีดน้ำอย่างเดียวยังไม่สะอาดพอนะครับผมนะนี่ต้องใช้น้ำยาล้างจานนะช่วยกันด้วยนะครับนี่ ส่วนมากงานอย่างนี้นะครับผมนะนี่แหมพ่อบ้านทำได้ทุกท่านแล้วครับผมนะ อ่า ส่วนท่านแม่บ้านที่ไม่มีพ่อบ้านก็ ก็ไม่ยากนะครับผม <laughs> ไม่ยากผมก็ แบ่งปันนะครับเนี่ยวิธี ง่ายๆนะครับนะง่ายๆนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวก็ ฉีดน้ำล้างกันอีกทีนะครับนะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปล้างนี่ในตัวเครื่องซักผ้ากันต่อนะ นี่ส่วนในถังนะครับผมนี่นะนี่ก็ใช้น้ำยาล้างจานนี่อ่า กับนี่นะครับผมนี่นะนี่ นะ อ่าขัดเลยนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวนำน้ำมาฉีดกันนะครับผมนะ นี่นะหัวฉีดมากันแล้วนะครับผมนะฉีดเลยนะครับผมนี่ นี่นะครับนะฉีดทำความสะอาด อ่า ก้นถังกันก่อนครับนี่นะเนี่ย นะฉีดน้ำทำความสะอาดนี่นะนี่ ตรงตรงด้านบนนี่ของถังด้วยนะครับผมนี่นะเนี่ยไล่ไล่ลงไปเลยนะครับ นี่ ส่วนถังนี่นะนี่ ด้านในที่เขาเป็นสแตนเลสตรงนี้นะครับนี่นะนี่นะ นะครับผมนี่ ฉีดน้ำไล่ เขาจะมีรูนะนี่ที่จะนำน้ำออกไปด้านนอกนะครับนะนี่ นี่นะครับนะ ฉีดไล่ตั้งแต่บนลงล่างไปเลยนะครับผมนะนี่นะ นี่นะครับนี่นะนี่เมื่อล้างเรียบร้อยแล้ว น้ำยังอยู่ในถังนี่ทำอย่างไรนะครับ เขาก็จะต้องมี step เปิดน้ำทิ้งแต่ตอนนี้นะ การเปิดน้ำทิ้งไปตอนนี้น้ำทิ้งก็ปิดอยู่นะครับผมนี่น้ำก็จะขังอยู่ในถังนะครับผมนะ อ่า step เขาจะทำงานเปิดน้ำออกไปทิ้งได้ต้องปิดฝาก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับนะ โอเคนะครับนี่เดี๋ยวมา นี่นะครับเปิดกันก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวเลือกปั่นมาดนะครับผมนะอ่า แล้วก็สตาร์ทนะเดี๋ยวเขาจะเปิดน้ำทิ้งออกไปเลยนะครับผมนี่นะ แล้วก็ดึงดึง ดึงน้ำทิ้งออกไปแล้วนะครับผมนี่นะอ่าโอเคส step ปั่นหมาดก็ปั่นแล้วนะครับผมนี่นะเออ ไม่มีผ้าหรอกนะครับเนี่ยอันนี้คือปั่นเพื่อจะทำความสะอาดนะครับ อ่านำนะครับผมนี่นะนี่ใบปั่นนี่นะเอามาใส่กันก่อนเลยนะครับผมนะนี่นะใส่ง่ายๆเลยนะครับผมนะ อ่าอันนี้ก็ที่ที่กรองเศษผงนะครับนี่นะนี่ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะใส่ง่ายๆนะนี่ โอเคเดี๋ยวจะใส่ใส่น็อตนะครับนี่นะใส่น็อตเข้าไป เดี๋ยวขันให้แน่นนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวขวาปกติเลยนะเนี่ยเกลียวเกลียวเข้าของเขานะเนี่ยนะ ใส่น็อตเรียบร้อยนะเนี่ยนะนำฝานี่นะที่ปิดน็อตนะนี่ หามุมก่อนนะครับนะเอามุมไหนเนี่ย อ่านี่นะครับนี่ได้แล้วนะครับเนี่ย มันจะมีมุมของเขานะครับนะ พอได้มุมแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ กดลงไปเลยนะเรียบร้อยนะครับผมนี่แค่นี้นะเมื่อประกอบใบปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าเนี่ย เดี๋ยวปิดฝานะครับผมหน้านี่ เดี๋ยวปั่นมาทำความสะอาดกันอีกครั้งนะครับนะ นี่นะครับเลือกปั่นมาดไปเลยนะครับนะนี่ อ่าสตาร์ทไปเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะปั่นหมาดนะ ตอนนี้ก็ได้ปั่นหมาดเนี่ยเพื่อจะได้ไล่ความชื้นนี่ไล่น้ำที่ล้างเครื่องนะให้แห้งนะครับผมนะนี่ อ่ะก็เหมือนกับ step การซักผ้าปกติแล้วละครับผมนะนี่เมื่อปั่นแห้งนะเสร็จเรียบร้อยก็นำผ้าไปตากนะครับอ่านี่ สมมุติว่านี่นะ อ่าปิดเครื่องเลยนะสมมุติว่าปั่นหมาดเรียบร้อยแล้ว อ่าเนี่ยนะปั่นหมาดเรียบร้อยแล้วนะ นะครับผมนี่ก็ก็ต้องเปิดเครื่องนะครับนี่นะเปิดฝาขึ้นนะก็นำผ้าไปตากกันนะครับผมนะ อ่ะวิธีเนี่ยป้องกันกลิ่นอับนะที่เกิดขึ้นในในเครื่องซักผ้านะครับผมนะถ้าเครื่องซักผ้านี่ใช้งานเป็นประจำนะแบบซักผ้ากันทุกวันเลยนะหรือว่าวันเว้นวันนะฮะ ปัญหานี่ของกลิ่นอับของเครื่องซักผ้าจะไม่เกิดนะครับผมนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นนะ อ่ะผงซักฟอกนี่อ่า อ่าน้ำยาซักผ้านะครับผมนะหรือว่าอ่าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรกันนี่ก็เขาจะไม่ส่งกลิ่นอับแน่นอนนะถ้าไม่นี่ครับผมนะไม่ปิดเครื่องไว้นี่นะครับนานนะเป็นอาทิตย์แล้วว่านานๆสักทีนะเป็นเดือนมาสักทีอันนั้น กลิ่นอับแน่นอนอันนั้นสะสมความชื้นนะเออมีมีกลิ่นอับแน่นอนนะครับผมนะเมื่อซักเสร็จแล้วนะครับผมนี่นะนี่นำอ่านี่นะนำผ้าไปตากเรียบร้อยนะ ก็ผมแนะนำนะนี่ครับ เปิดทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับผมนะไม่ต้องกลัวอะไรหล่นไปนะครับผมนะอ่าอันนี้จะป้องกันกลิ่นอับได้แน่นอนนะครับผมนะ อ่าขอบคุณทุกท่านเลยนะนี่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะ สวัสดีครับ